ยกน้ำไม่รอเลยค่ะ ยกน้ำไม่รอเลย
ยกเลยครับยกเลยครับแม่จ๋ายกน้ำเลยเจ้าถวายหลวงตายกเลยครับยกเลย
ยกน้ำค่ะยกยกยกอย่ามัวถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปไม่ได้บุญเด้อ ยกน้ำรอเลยนะคะข้างหน้ายกน้ำรอเลย
แบ่งร้อยลอตเตอรี่ไม่ต้องเอามากำไว้ในมือนะครับนะฮะป้ายต่างๆไม่ต้องเอาออกมานะครับยกน้ำตรงๆเลยครับ
ยกน้ำรอเลยนะคะ
ยกเลยครับยกเลยครับยกเลยกระเป๋าอะไรเอาเก็บไม่หมดเลยครับกระเป๋าเก็บไม่หมดเลย
ยกน้ำรอเลยนะคะข้างหน้ายกน้ำรอเลยนะคะ
นั่งตัวตรงๆครับตัวตรงๆไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก
ยกน้ำไม่รอเลยนะคะข้างหน้ายกน้ำไม่รอเลยนะ
ไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมากตัวตรงๆเลยครับ บรรยากาศนะครับ โอ้โหนี่ถึงปั๊มปตท.แล้วครับ อยู่ที่ถนน มิตรภาพอยู่นะครับ
ยกน้ำรอเลยนะคะด้านหน้ายกน้ำรอเลยนะคะ
อาจจะพูดข้อมูลน้อยก็ขอโทษด้วยนะครับก็ต้องทำงานไปด้วยนะครับ ยกถวายหลวงตาเลยครับไม่ต้องก้มมากครับ
ยกน้ำไม่รอเลยนะคะ
ยกไปเลยไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนั่งตัวตรงนั่งตัวตรง
ตรงนี้ก็ตรงปั๊มปตท.
ข้างหน้ายกน้ำรอเลยนะคะ ยกน้ำรอเลยค่ะยกน้ำรอเลย ยกน้ำเลยค่ะยกน้ำไม่ต้องก้มนะคะไม่ต้องก้มค่ะนั่งตัวตรงๆเลยค่ะนั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้ม ยกน้ำค่ะยกน้ำเลยยกน้ำค่ะ
นั่งตรงๆครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมาก
น้ำรอเลย
ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลย
น้ำรอเลยนะคะยกน้ำรอเลยนะคะนั่งตัวตรงๆนะคะไม่ต้องก้มนะคะ ยกน้ำรอเลย ยกน้ำรอเลยนะคะ ยกน้ำเลยค่ะ ยกน้ำขึ้นเลย
ยกครับยกยกยก
นั่งตัวตรงเลยครับนั่งตัวตรงเลยครับยกตรงๆเลยครับ
ยกขึ้นเลยนะคะน้ำลง ยกเลยค่ะยกรอเลยยกรอเลย
ไม่จับครับ
ยกน้ำรอเลยค่ะยกน้ำรอเลยข้างหน้ายกน้ำรอเลยนะคะ
ยกครับยกยกยก
ยกรอไว้ครับยกรอไว้ยกรอไว้ ยกน้ำรอหลวงตาเลยครับ
ยกน้ำรอเลยนะคะยกน้ำรอเลย
เฮียมาเลยนั่งลงนั่งลง ไม่ต้องก้มนั่งเฮียนั่ง ทั้งหมดเลย600แล้วพี่ทั้งหมดเลยลงมาเลย
ยกน้ำ